สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง แล้วไปเนาะสำหรับเรื่องปลาพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปหาใหม่ก็จั่งว่ากันใหม่พี่น้อง ตอนนี้แม่น้องนิวก็สิเข้าสวนเฮาพี่น้อง สิมาเก็บเครื่องเคียงเนาะ สำหรับสิไปลาบหมากจ้อง พอดีว่าแม่น้องนิวหั้นสั่งซื้อหมากจ้องมาขายพี่น้อง แล้วก็แบ่งไว้กินจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็บ่ได้ว่าสิลาบหลายมื้อแล้วเนาะ แต่ยังบ่ทันได้ลาบพี่น้อง หั้นหั้นนี่แล้วก็บ่ได้ลาบเนาะ พอดีว่ามื้อนี้ก็แม่น้องนิวก็สิต้มกบ แล้วก็สิป่นใส่กับหมากจ้องเฮาเนาะ ก็เลยว่าสิลาบแต่เช้านี่แหละพี่น้อง หลายคนก็อยู่เนาะ แม่หั้นยังบ่ทันมาแต่ตึกสะดุ้งเนาะ ไปมื้อเช้านี่เพิ่นว่าคันบ่เห็นสวยๆเพิ่นมาแล้วเอาเขาไปส่งแหน่เด้อ มื้อนี้คือเพิ่นปิดฮ้านเลยเนาะพี่น้อง บ่ไปเปิดฮ้านเนาะ เพราะว่าเห็นปลาขึ้นหลาย ตอนนี้แม่น้องนิวก็เข้าสวนเลยพี่น้อง เก็บมะเขือก่อนเลยเนาะ เครื่องเคียงเฮา นี่ งามๆพี่น้อง พอดีกินเนาะ ใส่มะเขือ ใส่หมากแขว้ง แต่ว่าหมากแขว้งของแม่นิวยังบ่หมาก โอ้ย ตัวนี้หนาวเสียดายเด้ หมากแขว้งกำลังใหญ่เนาะ ยังบ่ทันเป็นหมากซ้ำพี่น้อง ใส่มะเขือเฮากับหมากถั่วก็ได้เนาะ นี่ ใส่เด้ คือว่าเห็นเมื่อกี้นี่แนมมาเนาะ เห็นแล้วแมงนิวตาลายบ่เนาะ ตัวเดียวไปเบิ่งเนาะ มันลายกกอยู่พี่น้อง อันนี้หั้นพ่อน้องนิวเพิ่นขุดคลองเนาะ แล้วก็ได้ลกถิ่มไปนำพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่ขุดคลองเนาะ บ่ทันได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะ พอดีกิน แต่ว่าที่จริงหั้นมันใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ส่ำ 3 นิ้วพุ้นเนาะ อันนี้แมงนิวบิดก่อน เพราะว่าให้มันอ่อนๆสิมันจั่งแซ่บ คันเฮาสิเนียนเฮาจั่งจงยาว โอ้ มะเขือนะ เขือยาว หมากเผ็ดมีแล้วเนาะ บ่เก็บก็ได้พี่น้องมื้อนี้ มีผักหอมเป โอ้ย ผักหอมเปน้ำท่วมพี่น้อง อันนี้ผักหอมเปแมงนิว ตัวนี้แมงนิวได้มาแต่กาฬสินธุ์เนาะ หลายแท้หลายว่าพี่น้องมาปลูก แต่ว่าเด็ดอยู่ทุกมื้อเนาะ ปงนำก็บ่อยากทัน จนมันบ่แตกแหนงเนี่ย มันบ่แตกแหนงเถื่อ ลกหญ้า แต่ว่าหญ้าขึ้นไวกว่า นี่ กำลังงามเลยน้องได้นี่ แมงนิวเสียหญ้าแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่เนาะ ฝนตกห่ำอีกแล้วนี่พี่น้อง จากคุณยายกาฬสินธุ์เนาะ เพิ่นให้แนวมาปลูกกับผักหอมแป้น ตอนนี้ก็งามเลยพี่น้อง ผักหอมแป้นก็ อันนี้หอมแป้เนาะ หอมเป อยู่ไทยนะจะเอิ้นผักหอมใบเลื่อยบ่เนาะ บ่แน่ใจ ถั่วเฮาเสียดายแต่ยังบ่ทันเป็นหมากเนาะ บางหันเห็นดอกแล้วผัดแบะมากัดพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้กินปานนี้ ต้นมะแขวงเฮาก็ยังบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง น่าจะประมาณพุ้นละเนาะ หมดฝนพุ้นละเนาะ สิได้เก็บมะแขวงที่เอามาจากบ้านเอื้อยใหญ่ ตอนนี้แม่น้องนิวก็เก็บเครื่องเคียงไว้แล้วพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นหมากจอง หมากจองตัวนี้เป็นนิวใส่ถุงไว้ขายเนาะตัวนี้ แต่ว่าตัวแบ่งกินก็ต่างหากเนาะ อันนี้ถุงประมาณ 60 บาทเนาะตัวนี้ ที่แม่น้องนิวแบ่งขายเนาะพี่น้อง มันยังขายบ่เบิดดอก ก็เลยเอาเก็บไว้นี่ก่อนเนาะ แล้วก็อันตัวนี้เนาะ สิเอาไปแช่เฮ็ดกินมื้อนี้พี่น้อง ประมาณ 2 4 6 8 10 หมากเนาะ เอา 10 หมากจะดีไปแช่นี่ ผุออกมาหลายพี่น้อง โดยเฉพาะหน่วยใหญ่นี่แฮงผุงามเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่ามันสิออกแบบใด สิมาล้างหอยพี่น้อง ล้างหอยไว้ต้มใส่หมากจองเฮาเนาะ นี่ ล้างแล้วก็มาจิ้มเอาแต่หัวหอยเนาะ ไปใส่ลาบหมากจองพี่น้อง พอดีว่าแม่น้องนิวปรุงข้าวแล้ว แล้วก็สิถิ่มลงหม้อนึ่งเลยเนาะ เพราะว่าน้ำที่เราใส่เป็นน้ำสะอาดอยู่แล้วพี่น้อง ใส่ลงเลยได้ หอยหน่วยใหญ่ๆ จุยๆ เลยพี่น้อง หอยจูบ ใส่เครื่องหลายๆ เนาะ มันจั่งแซ่บ ต้มแป๊บเดียวเนาะ พอพลังงานเปิดก็คือจิ้มได้เลย คันเอาไว้โดนมันสิเหนียวพี่น้อง จิ้มยาก มาล้างผักล้างเครื่องเคียงไว้เนาะพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็สิมีหอย มีหมากถั่ว มีมะเขือ มีผักหอมเนาะ แล้วก็หัวไชไท้แม่น้องนิวยังบ่ทันเอา แล้วก็มีหมากเผ็ดซอย แต่ว่ามื้อนี้บ่มี เอา แล้วก็มีป่นกบเนาะ ป่นกบใส่ แล้วก็ผักหอมเปรย์ บ่ฮู้ว่ายังบ่เนาะ เพราะว่ามื้อเว็นนี่แม่น้องนิวเก็บมาเลยพี่น้อง แต่ย้านว่าจักว่าเบิดแล้วเนาะ ซอยไว้เนาะ เวลาห่อนั่นแหละก็จั่งสบายแล้วพี่น้อง จั่งได้เอาลงเลยเนาะ ที่จริงมันต้องมีหมากแขวงเนาะ แต่ว่าหมากแขวงบ่มี ฮะ เดี๋ยวจะอ่านอะไรลูกฮะ โอ้ น้องนิวเก่งเลย จิ้มหอยก็ได้ จิ้มหอยออกแต่หน่วยนะพี่น้อง มีผู้ซอย จักซอยจักซอบ่นิว เฮ็ดเป็นอยู่บ่ลูกฮะ ผักกะได้หัวเดียวแต่เฮิงฮะ จิ้มหอยเนาะ ตุ้ยตุ้ย ป้านิวไข่เต็มท้อง กินบ่ไข่หอย ชิม เอาขี้มันออกเบิ่ง อ่ะจิ้มหน่อยสิ แสบบ่ลูก โดยเหรอวะ บักลาเก่งเลยจิ้มห้อยก็ได้เอาจิ้มจิ้มใส่ ใส่กัน จึงได้กินไว้ ตอนนี้มินิวเอากบที่ต้มไปแต่เสามา อุ่นเนาะโอ้ หมูหน่อยมาเลย มีเครื่องอยู่บ่เนย งั้นสิมาเอาเครื่องก็เวลาจิ้มทาแม่เด้อลูกเด้อเดี๋ยวเอาเครื่องให้น้องก็เด้อ
ขาดแล้ว
ขาดแล้วเออขาดก็ยังมันลูกเอาแต่หัวมันก็ได้ โอ้เก่งกลาด โอ้ยพูนไปอยู่น้ำนางพูนไปหานางพูน อันนี้ก็คือมักจ้องเฮาเนาะพี่น้องแซ่แต่เสาพุ่นแล้วว่าสิลาดต้นเถียงแล้วก็มันบ่ได้มีเวลาละเฮ็ด
แต่ทางก็ได้
ก็สิผูกประมาณนี้เนาะแมงยูใส่ตู้ไว้ เพราะว่าย่านมันบูดเนาะ จนตอนแรงจังได้ลาบนี่มีเครื่องเคียงเนาะมีหอย มีหมักถั่วหัวหอมแล้วก็มีหมักเอ้ยหมักเผ็ดยังบ่ทันได้ซอย แล้วก็ หมักเขือเนาะ หัวสิไข่ แล้วก็อันนี้ก็สิ ป่นใส่พี่น้อง อันนี้แกงป่าเนาะไก่สิสุกละ แล้วก็บีออกมาได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ เอาตักมึงไม่ตักให้
กินลาบม้อยกินลาบอัน
เด้น้ำซีอิ๊วค่ะแม่นางเลย
ข้าวคั่วให้เมื่อ โอ้ย มักข้าวคั่วเห็นบ่
แม่น้ำซีอิ๊ว
ที่ฉันมาอ่ะบ่เห็นมีแต่เครื่องกินเนาะ
เดี๋ยวเครื่องเคียง
สำเนียง
จ้อง มักจ้องหน่อยบ่
สำกินเมียงละ
ของแซ่ซิบมากเนาะ แซ่บแล้ว
พอ
แล้วเลยเนาะพี่น้องผักขาวแรงเฮามีลาบบักจ้องแล้วก็มีแกงป้าเนาะแล้วก็มีต้มกบที่จงไว้ ไว้ป้อนเด็กหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็พอนิซากับแม่นิซายังเฮ็ดของหมูเนาะค่ะก็ไปซื้อหมูมาใหม่ของนิวก็กำลังมาติดตึกแฮพี่น้อง ทางเอื้อทิพย์ก็ตัดคลิปแล้วก็เด็กๆก็พากันกินข้าวไปนำเลยพี่น้องผุนน้องเนยน้องนิวเนาะนิชา กินข้าวหุงใส่ซีอิ๊ว หิวแห้งเนาะเพื่อแม่เสร็จกินแล้ว มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อ ป้าขออยู่เฮือนหัน พี่ยังบ่ได้เอามาตบเนาะอันนี้
ก็มาซ้ำตึกแถวว่างได้นะฮะ
ตัวแม่ใดมา
เห็นบ่บ่แวะอยู่ป่า
บ่จะได้ตึกสะดุ้งไหมเนี่ย
เขามีป้าที่สนุกเหมือนเลยนะ
เออบ่ตึกสะดุ้งใดบ่
ป่าแถวว่าง
มันไปกันนอกนั้น
ขอเซย เนยนิ้วมาไว้พักกันมาไว้ลูกไว้นี่
น้องเล่นวะ
ถือมา ไว้มากินข้าวนี่ไว้ไว้
มันออกมันไป แต่กระจามันก็ไป
เป็นยังไงฮะ
ซิมลามักจ่อง
มันหยาน
เอาพวกกัน
ตาย มันเป็นยัง นะ
ห้อยก่อนมีแต่ขาย
น้อยแต่ไข่
มีแต่ขายห้อย
มาเด้อพี่น้อง
เด้อลูกเด้อ
หอยหอยเอาไปใช้
มากินข้าว โมดาด
เจ้าหอยนั่นนี่ มากินมาแน่
ไม่ใช่
ห้อยนี่ปกล้ากิน
เป็นไง
มันจะขับน้องแหละ
ห้อยลูกพากันมากิน
มันเป็นไง
มันร้ายเนี่ย
ข้าวอ่ะ
เอาไปปล่อยอยู่ต้นนั้นเด้
นะ
เฮ็ดอันแย่งกั้งไว้แนวทางนั้นหาน้ำไหลออกแน่ไหลออก
แม่อะไรออก เด้อ
แบบนี้นะ
หนังลงมาแม่ปอนขาวปบปบ กินน้ำชาลูกกินป่าปะ
กินข้าวกล่อง พยายามสิกินข้าวกล่องเนาะยามแลงเพราะว่า FC เป็นห่วงตุ๋ยไล่
แม่อะไรอ๋อจีนเนี่ย
อัน FC แนะนำมาว่า
โฆษณา
นั่ง
พอแห้งแล้วผู้ลังคนนะวันจันทร์
นั่งแจกผัก
แต่ว่าเขาอันนี้กินซื่อๆยังแสบเนาะ
น้องเนยตักใส่ตักใส่เนยมาพี่ลงมาพี่ของอายลูกของเพิ่นมืดแล้วบ่จังไปกินของอายนะ
ของแพ้หนูน้อยมึง
ฮะ บาดเมื่อแถวมือแถวอันนี้ ลมแบมมึงสอน
น้อยลงมาให้มามากินข้าวพากันมากินข้าวจ้อยไว้ไว้ไว้
ไม่เท่าได้ข้าวกับว่านไม่เท่า ไม่เท่าเท่านะฮะ
ห้อยนี่เอาขี่มันออกนะมันจึงบ่คม
ไปปล่อย
บักหลวงพ่อพระราชบ้านนี่ตอนค่ำมาเลยคนสิเมื่อเลย
อ๋อ ว่าพื้นแป้นไปพลานหินติ
แล้วหัน
ไม่เท้าป้อนมา
แค่แต่ละบ่เออแค่แต่ละบ่พายกับตา
ระวังหัวขาด
ไปเบิ่งแล้วแดงแล้ว
ลูกพาชินอนกินมามา
เมื่อจะนาแล้วแดงแดงแล้วหักมันยังเมื่อป่ะ
ลูกพาชินอนกิน
บอลน้ำย่อยลงมา
นั่งแม่ได้กับฉลาดมือนั้นจนได้กินยาแก้ปวด
แต่วันนี้ตกโชก
แมงนิวซื้อยาแก้ปวดไปให้เนาะเพิ่น
ระวังยันหัวขาดมันกินหอยเว้ย
ตกโศก
คอยพลาดและเจอคือกันแต่ว่าคอยมีของ
<laughs> เออ
ลงประจำของ
มีของบนมีของ
ของทำไว้เนี่ยเวลาเขาล่มอ่ะ
ว่ามีของได้บ่แม่นมีของ
โอ้ยพวกกันย่อยทั้งนั้นหนังปี
เออกระจัง
ได้เงี้ยวไข่ดับนี่นะ
เออ
ไปหมด
ไปบอลเดียวกับอันนี้ไปนี่
บ่ ให้มีคนมาลาด
เราไปได้ไปกวนในหมกป่ะ
ไปแล้วเขาบอกว่ามีโรคทั้งโรคเมื่อกี้โรคเก่าบ่เขาว่า
บางทีมัน
ไป
แสดงอาการ
โรคเก่า
เออมัน เป็นเหมือนกับโรคเก้า
ในวันนี้ คนในบ้านเลยน้องเขาเป็นแล้วเขาบอก ก็กวดเบิ่งก็ กินยายังบ่ทันได้หมดแต่มันว่ารู้สึกว่าไข้ ผมก็บ่ได้ลน
ใครว่าผมยังหล่นคือกันเนี่ยก็สิได้ไปกวดคือกันผมเฮาเลือกคนเดียวแม่
ก็
หล่นเบิด
ลนแล้วตัวเองเขาก็ยังลนที่หมด
ตัวเองเฮ็ดอัน
เดียว
หมักยืดจนไหนยืดจนไหนยืด
โอ้ยปีละเทื่อ
เชี่ยวมันตายหมดเลย
ตอนเนาะเรากับป่วยเนี่ยเป็นปีบ่หอบ่ปีเนาะ
มัน อาการมัน
ใคร
มันเจ็บภูเขา
โดนนะครับเป็นโดนจะเป็นพัวนะ กินยาแนวอื่น
เป็นค่ะบ่ไปกินยาเฉพาะทาง
กินยาพื้นเมือง
มึงดูนะเตรียม
ใช้ได้สองแผลครับ
ป่ามันต้องการให้มันนั่นติดโทรศัพท์
เรียนหนังสือใครอยู่ใครกลัวซ้ำคนติดจ้ะ
บ่ต้องไปเด้อ
ไปนะคะสิตาย
ไป เขาคือว่าไปกลัว
ไป
ไป
ไปทางค่อย
ตั้งทีต่างไปเอายากับไปเลย
แม่งบ่หมดได้คอยกินยาตัวนี้หมดแล้วจังไปต่อเอาอยู่มุกเลยเขาบอก
โอ้ยไปบ่แม่นไปเขาสิต่อให้เลยเขาก็ให้กลัว
นี่แล้วนี่แล้วนี่เป็นค่ะ ทาจะหมดทาจะหมดแหละบ่ไปเสือแล้วเฮ้ย
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแม่ตอนนี้
ไปแล้วแหละ
ทา
มันเยอะหมดเลย
ทาอัน
มันมีแต่ทายาหมดทายาหมดตลอดบ่ไป
ทาพังหม้อนี่
ทาพังกันแล้ว
ทากินยาหม้อนี่
บ่ไอ้ห้องหมอแนะนำว่าให้
เอาอย่าไปนั่นลูก
มันจะต่ออยู่
อันนี้ก็สิเป็นโรคพุ่มพวงคือกันอันนี้นะครับ
เอาก็อันเดียวกัน
เป็นจนเช้าจนสิตายว่างานวันนี้วัน
อันเดียวกัน
ต่อเข้าก็ต้องได้กวด
นี่ยังแม่ เอื่อยแม่นิสา
บ่ปะ
สิเป็น
มาทำไม่ต่อเข้าก็ต้องได้กวดก็เขาจะให้
ให้สิเขาวางยา
เขาบอก
ไป เอาไป เอาไปส่งนางไป
เอาเป็นเรื่อง
ตะกี้เฮาได้กินได้เดือน10เพชร
แต่เด้อ
หาเขา
ที่
อยู่ไทยเขาจนเดียวล่ะ
คือว่าดออยู่หาว่านั่นนั่นสุก
ปัดปัดไว้ ใส่พุ่งเด้ใส่พุ่งเด้ อันนั้นพุ่งใส่แก้มเด้ แก้ม อย่าปาดให้น้องเฮ็ดให้น้องเฮ็ดให้น้องเฮ็ดใส่หูเด้ใส่หูเด้ใส่หู ใส่ตาเจ้าเด้ใส่ตาเด้ใส่ตาเด้ ใส่แมบเด้ใส่แมบเด้ แม่ดังนะแม่ ใส่แขวด้วยลูกแขวเรื่องเลย อันนี้ไหนค่ะแขวเรื่องค่ะโอ้อยู่ไหนโห ใส่พรมด้วยค่ะใส่พรมด้วยสุก พรมอยู่ใส่พรมใส่นมด้วยลูกนมด้วย
น่ารักครับ
นม
ขอบคุณค่ะตุ้ยนุ้ยเลย
โดยปีก่อนใส่หม้อใส่หม้อ อันนั้นมันหม้ออ้า
<laughs>
เก่งหลายตะมือตะมือตะมือก้นอยู่หัน
คน คน
ใส่กี่แห่ใส่กี่แห่กี่แห่อยู่ไหน
คน
กี่แห่อยู่หันเก่งหลายใส่มือเด้ใส่มือเด้ มือเก่งหลายใส่ปากได้ใส่ปากได้อันนั้นเก่งหลายตะมือทำเด้อ ใส่ตีนด้วยค่ะตีนด้วยค่ะตีนด้วยค่ะ
ตีนเด้
ตีนด้วยค่ะ เก่งนะ
ใช้โซนเด้โซนเด้
ใส่พุ่งพุ่ง
เออ
เมื่อยบ่มีแหง เออแอลลั่นเออ
เออน้องเต้นอยู่
อ้าวเป่าลั่นบ่ เอาห้องอันลันปาดดูเลย
<laughs>
เออเอาห้องอีห้องอีมันห้องอีลั่นปัด
มันบอกกัน
ออก
จนเดือนกล้วย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวมันลั่นเสียงดังโอ้ย โอ้ยมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วพลังแล้ว
เมื่อยเลย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดสอง
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ปัดลั่นปัดห้องด้วย เห็ดน้อง
บ่หอดแล้วเดี๋ยวนี้บ่หอด5 นาที บ่ บ่อุ่มเลยถ้าบ่จำเป็น
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
<laughs> มันกระจ้อมทองอะ
ก็คือบรรยากาศครอบครัวในยามแลงเนาะพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วก็พากันนั่งเล่นพักผ่อนเนาะ ลมเรื่องนั้นเรื่องนี้นำกันแล้วก็แยกย้ายกันนอนเนาะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้แม่นิวกะสิขอโตอาบน้ำพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เมื่อยมามืดมื้อเนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน หมดแฮงแล้วพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ